มาดูไฟใกล้ๆนะว่า
ให้คุณชาติชาติขอ
ข้างบนมันมียังไงบ้างนะดูนะ จะแบบนี้นะไฟ
เอาเพลงอะไร คิดถึงแล้วฮะ คิดถึงยังไง
อันนี้คือข้างล่างนะครับ
โอเค อ้าวเพลงลืมนะฮะ
ประมาณนี้นะ
เพลงลืมนี่ผมแต่ง ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ยนะแล้วเดี๋ยวท่อนแยกเขามีดีใจในเธอ
หมุนก็จะอยู่นี่เนาะ
ให้น้องเอ็มร้องเสียงของคุณครูสุเทพอ่ะขึ้น
สวยงามมาก
ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยสัญญา
พามาดูใกล้ๆนะครับ
จะรักกันไว้ให้มัน แต่ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ฟัง
แบบนี้นะไฟกระพริบสวยงามมาก
ฉันสักบ้างเป็นไร ฟังนะฟังฉันก่อนโปรดอย่าได้ร้าวรอน อ้อนวอนด้วยหัวใจ
จะประมาณนี้
เธอรักเขาใช่ไหม
น้อยจังครับ
ขวัญใจ